กระชังแรกครับ
ตกปลารีสอร์ทบ้านอ่างทองทริปนี้น้าเนมก็จะพานานาเดินทางไปจังหวัดอ่างทองนะครับ จากขอนแก่นถึงอ่างทอง ระยะทางประมาณ 400 กว่ากิโลครับ ถึงแล้วครับรีสอร์ทบ้านอ่างทองที่มีเนื้อที่กว่า 400 ไร่ หลังจากขับเข้ามาก็จะเป็นโซนนอกครับนะสามารถนั่งตกได้เลยครับ ค่าคัน 250 บาท ถึงที่หมายเราก็มาเช็คอินกันครับ ส่วนที่ได้เสียก็จะมีค่าคันเบ็ดคันละ 350 บาท และค่ามัดจำเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับเจ้าของครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ครับที่เห็นลงปลาบ่อยๆนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
อันนี้ด้วย
ถึงแล้วครับแพ12ของเรา บรรยากาศแบบนี้น่าจะฟินกันสุดๆเลยครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับห้องคาราโอเกะครับ แพที่นี่มีห้องน้ำในตัวครับ สะดวกสบาย เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องนอนครับ 2 เตียงใหญ่ๆเลย นี่ครับ พื้นที่ที่เราจะตกปลากัน ตกได้ทั้งหลิวและสายยาวครับ ถ้าสายยาวแนะนำคันไม่เกิน 8 ฟุตนะครับนะ
กับผมกับพ่อกันอีกแล้วครับผมกับผมวันนี้ครับวันนี้ก็เดินทางมาครับจังหวัดอ่างทองครับมาที่ รีสอร์ทบ้านอ่างทองครับผลงานจะเป็นไงครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
มาถึงแล้วก็ประกอบของกันเลยครับนะรอบนี้เป็นรอบที่2ครับที่เรามา รอบก่อนหน้าจะเป็นแพ13ครับ รอบนี้เราจองแพ 12ครับ
อ่ะ <laughs> อย่ากระติกมาไว้นี่อีกเด้อ <laughs> แว่นกูสิเสีย
เอายังก่อน
<laughs> อย่ากระติกมาไว้นี่อีกแว่นสิเสีย
รอบนี้เราเลือกใช้คันระยะ 63 กันครับนะเพราะกว่าจะเช็คอินก็บ่าย 2แล้วครับ เพราะลูกค้าส่วนมากเป็นสายยาวเราจึงต้องตามออกไปครับ นานาที่มาควรเลือกใช้ทุ่นที่กินตะกั่วเยอะๆนะครับ ถ้าตกไกลๆเพราะลมแรงและก็น้ำเดินครับ กติกาที่นี่นะครับนานาห้ามวักห้ามลังครับ ชิงหลิวสปิวให้ใช้เบ็ดแค่ดวงเดียวครับ สายยาวให้ใช้ได้2ดวงครับผม และปลาที่นี่ก็มีรางวัลให้ด้วยครับสำหรับปลาใหญ่ๆนะครับ จะมีลิสต์รางวัลติดให้ดูด้วยครับ
ไม่เอาป้าไม่เอาใช่ไหม
มันมีข้าวอะไรบ้างเธอ
มีทุกข้าวกะเพราไข่ดาวกะเพราหมูกรอบ
บ่ยังบ่หิวดอก เวลาตอนแรกทีเดียว
เราก็เริ่มลงมือผสมเหยื่อกันเลยครับ ชุดนี้ชุดจัดเต็มของเราเลยครับ เราก็ตกกันมาเรื่อยๆครับนะ จนถึงช่วงเย็นครับปลาก็เริ่มเข้าจัดเลยครับ
ตัวผมนี่ พี่
เดี๋ยว
ตอกละสองทีพี่เนี่ย
นี่ละนี่ละยกขึ้นตู้
ตู้
เอา บอกวัดว่า
โอ้โหปากคนอย่างสวยงาม
สวิง
สวิงเขาบอกว่ากัน
โบของเขาด้ามมันหักไง
สวยสวยสวย
แทบจะมองไม่เห็นทุนเลยว่า
ไม่ตื่นขนาด
สองสามเทื่อ
ที่สาว
เครื่องนี้มันไหลก็ได้ที่ของข่อยคือไป ตาม
เขาเห็นแล้ว สิกอกแต่ที่ตัวเถอะ
ไปกอกแยง
เราไปกีมาแล้ว
เอา
เขาไม่รับเงินสดเอยโอนเลยเหรอ
น่าจะไม่รับ
แต่ก่อนรับไม่วัดจำได้ไหมแต่ก่อนพากันถาม
เชือกก็เลยครับ เออเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
โทรศัพท์
เดี๋ยวมันเลยไป จบจบ
หืมวัดไม่ทันเมื่อกี้ แต่กลัวหลุดดิวะ
พี่มันคือดิ่ง
ปลามันหนุนนั่นน่ะมันขึ้นลงแล้วน่ะ
ว่าปลามันหนุนปลามันหนุนว่าแต่กลัวหลุด
ปลาไหลต้นนั่นน่ะถอนขึ้นมาน่ะนั่นนั่น รอตอกเลยน่ะ รอตอกเลย โอ้
มันก็หนุนคักแท้
โอ้
โอ้
อืม
เดินลองเดินลองเดินเดินเดิน
โจ๊ะโจ๊ะเดินโจ๊ะเดินโจ๊ะเดิน
เดินเดินยำยำยำ ยำเดิน ยำ มันตายค่า มันตายแล้วดิพี่
เอ้า
กินแล้วอ๋อ จนตายคาด้วยอ๋อ
โอ้
ตายค่าเลยสิ
โอ้
เกินเอ็นอยู่แล้วสุด
มันเป็นอย่างอ่ะมันรอขอบ
บ่แล้วทุนมันว่าไปไสเนาะ
เออมันเป็นนิ่งๆเนาะ
มันดึงดึงดึงยำเนาะมันเลยส
เออ
นี่ครับมัน ดีดีดีเขาลงไป ลงจากโลกอ่ะ
500
ถ้าหาอร่อยมาอยู่นี่เบิดเด
บ่ว่าแล้ว
บ่ว่าแล้วเจ้
บ่500ก็ต้อง100หรือ200 นี่แหละ
มันไม่ถ้าเราได้อีหลีมันสิทุบสถิติคือเป็นแบบมันเหมือนแบบวินเดอะวินเนอร์แหม
แม่น
บ่ว่าแล้วครับ
เจ้เอาไปเอาไป
ก็เขาซื้อแค่เบ็ดแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตก
3,000 ตก
เออเออเออ
ตกหลิวแหม
เอาเลย
เออ
มันจะเป็นแบบว่า winner มันได้ดาวอ่ะ
ญาติกล้องดีกว่า
เอ้ยเราบอก ไม่ใช่ปลาดาราตัวนี้
นี่แบบว่า
ขาดบ่หลุด ปอนวะ
ขอโทษทีอย่างนี้ก็ว่าอยู่ก็สิเพียบ
หยังเห็นแล้วติบัดนี้
ของสไตล์จีนกับเบียร์หินของ
โอ้โฮวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว
เป็น บ่ต้องนับ
นิดน้อยค่อยเหมือนน้าเนมมาหน่อย
บรรยากาศอันแห้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ท บ้านอ่าง เจ๊ปิดไฟไปอีก น่าจะไม่ใช่เจ๊นะคะ เป็นน้อง มา พาน้องมาตกปลานะ ก็เราวันนี้จะมาทำคลิปให้นะ FC ได้ติดตามนะคะ มาลองเหยื่อเย็นนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแพนะคะ เพราะว่าแพเก่าไม่ว่าง
ไม่ใช่แพเก่าไม่ว่างไม่เอาแพเก่า
เอาแพใหม่นะคะ มาลองว่าเปลี่ยนแพแล้วจะเป็นยังไงนะคะนะรอติดตามได้เลยนะคะ ผลงานน่าจะได้ส่งพรุ่งนี้ทีเดียว เหมือนมันสุก
พี่แบ่งใจมาสักพุ่มหน่อย
เดี๋ยว
แล้วก็พยายามถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ แล้วมันเป็นคลื่นน้ำนะเรามันจ้องทุ่นยาก เราจะจ้องทุ่นใน
อันนี้
กล้องนะคะ จะจ้องทุ่นในกล้องนะคะ
เอาไม่ใหญ่นี่
ทำ
มองไม่เห็นเนาะ
ใจเย็นนะคะ เราจะจ้องทุ่นในกล้องนะคะ
<laughs> ไม่เป็นแสง
หามาดูหาตกน้ำหายไปแล้ว
มันเป็นแสงนะคะ บางทีก็ให้
2 คืนแล้วตกน้ำ
เพื่อนข้างๆนะคะ ดูทุ่นให้แล้วค่อยวัดนะคะ ตรงนี้เห็นไหม มันเป็นคลื่นน้ำนะคะ มันแบบแสงมันสาดลงมา มันจะ คือมันจะอันนั้นยาก มาก สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ตอนเย็นนะคะนะ เพราะว่าตอนกลางวันอะถามว่าอยากไลฟ์ให้ดูไหม
เออ
อยากไลฟ์ให้ดูแต่ว่า มันฮอนอีหลีมันถ่ายได้แป๊บเดียวมันแบตมันก็หมดนะคะ มันจะเป็นซูมวะมันซูมเข้าซูมออกไม่ได้แบบนี้ แต่มันไม่เป็นไรนะคะก็คือไปแบบนี้ อันนี้เราจะใช้เป็น หัวเชื้อเรานะคะ แล้วก็คือตอนนี้ เหยื่อเย็นไม่มีจะขายแล้วนะคะนะ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ออฟฟิศก็หมดนะคะ คือเราเอามานี่ก็ จะไม่พอแล้วนะคะ เพราะว่า
ดูซองได้เลยครับที่ใช้ไป
ดูซองได้เลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เหลือจะแย่งกันแล้วนะคะ อันนี้เหยื่อเย็น NE นะคะนะมารอดูผลงานว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่ามันได้เท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่า อ่านคนไทยลูกไทยคลิปกะเขาไปนอน8รอบแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาตกได้เท่าไหร่นะคะ ให้ดูเหยื่อเย็นนะคะเหยื่อเย็นตอนนี้ ใช่ค่ะเห็นไหม ขโมยลูกค้ามาหมดเลยเนี่ย <laughs> ผู้ที่ใส่ผู้ที่ถามสื่อ ว่ามีแล้วนะคะผู้เหนียวมาเบิดนะคะ สวัสดีนะทั้งจะ100ท่านแล้วนะคะสวัสดีนะคะ เราถ่ายบรรยากาศยามเย็นนะคะนะลมเย็นนะวันนี้แต่ว่าตอนกลางวันแดด แต่ว่ามีคนบอกว่าที่ขอนแก่นฝนตกตั้งแต่เช้า สวัสดีนะทั้ง100ท่านนะคะ
100เลยเหรอ
100ค่ะ ไม่ได้อันนั้นเลยนะไม่ได้ยอเลยนะ แต่มันซูมออกไม่ได้นะ
ตอกลูกพี่ครับ
โอ้
เดี๋ยวมองก่อน
อันนี้จ้องทุ่นในกล้องนะคะจ้องทุ่นในกล้อง
เออ มองผ่านกล้อง
จ้องทุ่นในกล้องนะคะนะเพราะว่า
มันไม่ขึ้นนะครับ
มันไม่ขึ้นมันมีขึ้นตรงไหนนะนี่มันมีขึ้นแล้วน้องเขาจะบอกให้วัด
โอ้โหหลุด
นะคะ น้องเขาจะบอกให้วัดเลยนะเนี่ย
มี
ให้ดูนะคะนี่นะคะ
มีแค่อะไรครับ ใช้ตะกั่ว
ชุดสไตล์จีน
ตกระยะ 63 ค่ะ
สไตล์จีนนะครับ 63ครับทุ่น
ตะกั่วสไตล์จีนเบ็ด
กินตะกั่วประมาณ3 กรัมครับตัวนี้3 กรัมกว่าครับ
ฝากกดแชร์ด้วยนะใครที่กดแชร์นะคะเดี๋ยวแคปรูปหน้าเฟซตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะมีโพสต์ให้มิ้นนะคะ12อ่างทองค่ะใช่ค่ะรอบที่แล้วเราไปแพ13เรามาดูกันว่า12กับ13 NE จะทำ แพไหนได้เยอะกว่านะคะ ค่ะติดตามแบบเจาะลึก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะนานาอุ้ย200ท่านแล้วนะพี่ สวัสดีนะคะ
เอาเห็นแล้ว
สวัสดีนะนี่
โอ้ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวจองเอาเร็วๆท่านบ่ล่ะ แชร์แล้วครับนะเบลอย่าลืมแคปไว้นะ อย่าลืมแคปเดี๋ยวเจ๊จะเปิดโพสเดี๋ยวเจ๊จะสุ่มแจกเหยื่อเย็น
สุดยอดเลยลูกพี่อาการทุ่นเจ้าอะ
นะคะจะสุ่มแจกเหยื่อเย็นนะคะจะจับรางวัลเหยื่อเย็นมาดูว่า
ตะกั่วมันหลุดได้เหรอลูกพี่
ถ้าแชร์เยอะแจกเยอะนะคะแจกฟรีเลยให้ลองใช้ให้ดู
มันไม่หลุด อยู่ตะกั่วนะแต่ว่าปลามันหนุนคัก
นะคะรับรองว่าปลาที่ลงใหม่ปลาบ่อเหมาปลานิลนะคะตอนนี้
เพี้ย
ก็คือ
พ่นอ่ะ
ตะกั่วหลุด
ได้แต่ปลานิลนะคะไม่มีปลาอื่นแค่มีทับทิม2ตัวนะคะมาดูว่าคือเราตอนนี้เรามาทดสอบเหยื่อเย็นว่าเหยื่อเย็นจะเป็นยังไงนะคะโอเครอได้เลยนะคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสียลุยนะ อันนี้ได้จ้องทุ่น กับกล้องนะคะนานาเพราะว่า
เห็นอยู่
มันไม่เห็นไหมนี่
ไรจำดอกเลยว่ะ
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวเรามีคลิปให้นานาชม
จ้ะ
หลายช็อตอยู่นะหลาย EP นะคะเหยื่ออ่อยในถาดตัวไหนคะให้เกรดนินพัทค่ะนี่เป็นหลัก
ใช่ละ
นี
เออ นี
่แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ตัวเก่า
นี่
นี่ค่ะนินพัทนาหมดเยอะมาก
ดูในถาดได้เลยครับนี่
ดูในถาดด้วยได้เลยนะคะ
นี่ดูถุงหัวเชื้อดูถุงหัวเชื้อ
หัวเชื้อเฉือนกาดอัสดานะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะนะวีเคสวัสดีค่ะนะคะเหยื่ออ่อยเราเป็นนินพัทตัวนี้มีโปร77อยู่นะคะยังไม่ปิดนะ
ไม่เชื่อให้เปิดถาดนั่นเนมให้ดูเลยครับ
ตัวเกี่ยวตัวกินจะเป็นเหยื่อเย็นนะคะ สวัสดีนะนะทั้งเกือบ300ท่านนะคะ นี้บรรยากาศยามเย็นนะนะ
อะไรคุณตกใจ
สวัสดีค่ะประมาณ2 ทุ่มกว่านะคะเราเลยใช้เป็นคัน63ทั้งหมดเลย นะคะนานา เดี๋ยวเราก็
ไม่ใช่ครับตกสั้นมันไม่กิน
ขอให้มันหมานโดนปลาบึกนะ <laughs> ยังไม่โดนสับประหลาดเลยค่ะนานาโดนแต่ปลานิลนะคะไนกี้ให้ดูไซส์ปลานิลหน่อยค่ะ มันก็จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเนาะตรงกันนะคละเนาะแต่ว่า
ครับ
ช่วงเช้าอ่ะจะเป็นเดี๋ยว กระชังนะคะนานาลองมารอดูกันว่าเราจะได้เยอะกว่าแพ13หรือว่าจะได้น้อยกว่า นะคะให้ค่ะ เดี๋ยวให้เม้นดีกว่า
ไม่รู้ว่าเยอะไหมตอนนี้เราเอากระชังลงน้ำ4 ใบ
ให้เม้นดีกว่านานะให้ทายว่าเราจะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วหรือน้อยกว่านะคะนานะเม้นมาได้เลยขอดูตัวปลาหน่อยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะนะแต่ว่ากระชังยังไม่สามารถยกขึ้นมาได้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวให้นานาเพราะว่าจะทำรางวัลอยู่นะคะค่าแพเท่าไหร่ค่าแพ 2,500 ต่อคืนถูกไหมแล้วก็ลงเบ็ดเพิ่มคันละเท่าไหร่
ใช่ 350
350 บาทนะคะตอนนี้เราลง เป็นชิงหลิว
3 คัน
3 คันนะคะเหยื่อเย็น77ไหมเหยื่อเย็นหมดเลยนะสมบัติหมดแต่ว่านานาแชร์นานาแคปแล้วนะคะ นะคะขอให้ได้หาบขอให้ได้เยอะๆนะคะ ใครที่ซื้อเหยื่อ NE ของเราแล้วมาตกที่นี่
พี่แดงน้ำใช่ปะ
นะคะ นักกี้ก็เรื่อยๆนะคะตูตาก็เรื่อยๆ คือสลับกันนะคะ
แดงน้ำ
หายัง
เอาแต่อันนี้ใส่ก็ได้นี่เอาใส่ก่อนนะเอาแต่
ตอนนี้เหยื่อเย็นสูเหยื่อเย็นเหลือ2
หัวเชื้อน่ะไอ้แดง
ซองในตู้นะคะ
เอาแดงเดือดใส่ก่อนกับผงตับ
เหยื่อ balance อะไรครับ balance อย่าง
balance ปกตินี่แหละครับ
balance ปกติค่ะ คนกลางทำไมเก่งจังนะคะ กี้นะคะในกี้นะคะ ช่วยกันไป มีไป22แพ้17 22เขาเห็นบอกว่า
ทานเหลืองที่ไหนลูกพี่
ฮะ
เขาให้ลงเฉพาะสายยาวนะคะ
แค่ตักเหลืองไหม
ที่จริงเราจะไปนะแพ22แต่
ไม่รู้
ฮะ
ว่ายังไม่
ไม่รู้
ได้ทางแพเขาเปิดให้ลงเฉพาะ
พี่ไม่ได้ใช้อะ อยู่ทางนู้นหรือเปล่า
สายยาวนะคะหาอย่าง แต่ละน้ำเหรอ
ที่ตักน้ำเหลือง
บอกที่ตักเหลือง
อ๋อก็เห็นอยู่
ไม่ใช่วะ
ไม่รู้เหรอ อยู่ในนี่เดี๋ยวมีบอก อยู่ในบลูฉันไม่ได้ตอบนะคะ ได้ตัวหรือยังคะอ๋อรอลุ้นได้เลยค่ะตก63ค่ะนะแนะนำให้ตก63นะคะเพราะว่าบ่อค่อนข้างจะกว้างนะคะ เรามารอดูกันอ๋อ แปลกมากงงมาก แนวนี่นะคะ 1070วันนี้ส่งไปเกือบ200 เกือบ200 โลอ่ะของรอบเสาร์อาทิตย์อ่ะ มันๆครับรอติดตามได้ค่ะเราจะมีคลิปมีเยอะนะมีคลิปมีอะไรคือมันเป็นซูมวะ ไม่อยากให้เป็นอะไรเดี๋ยวเรามีคลิปให้นะคะ
เอากดซูมกลับไม่ได้เหรอดึงออกอ่ะ
ไม่ซูมไม่ออกเลย เห็นคนตก เดี๋ยว ก็ถามว่า แอดมินที่ไลฟ์สดสวยไหม อ๋อแอดอยู่นี่เหรอแอดมินอยู่นี่เหรอ
แอดมินอยู่นี่
ไม่ สวยไหมไม่รู้เหมือนกันแต่คนไลฟ์สดไม่สวยนะคะ นะคะนะเอกขอบคุณมากนี่พิมพ์เหมือนนะเอกาแฟซิ่ง
ไปแล้ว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 ไป
จะได้นิน 2 กิโลกรัม
โอ้โห
แล้วไปแล้ว
จะได้นิน 2 กิโลกรัมนะคะนะ
งามแท้วะ
เออ
ผมดู
ผมดู
จะได้นิน2กิโลกรัมนะคะแล้วส่งฟรี
มันบ่ตอกบ่หยังเลยคาบแล้วก็ย่างไป
น่าจะเป็น150 บาท
ปลามันหลาย
ซื่อๆ
ค่ะส่งฟรีปกติเรา
มันแย่งกันกิน
มันแย่งกันกิน
ขายกิโลละ
บ่ตอกบ่ตอกบ่หยังเลยมีแต่
130นะคะแต่ว่าจัดโปร 77 ยังไม่ได้กลับ
ต้องคอยเงียบเลย
คาบ
ขอนแก่น
เสร็จแล้วแล้วก็ย่างว่ายหนีไปเลย
ขอยังไม่ปิดนะคะวันสุดท้าย ตกกี่ขอตกขอเดียว
ขอเดียวครับพ่อให้แค่
ขอเดียวครับ
ค่ะ
ขอเดียวนะ
หลิวขอเดียวนะ
กติกา ห้ามนะคะเรา ตอนนี้ยังไม่เห็น ตอนนี้เราไม่ คือเราไม่ทำวาเลยนะคะตอนนี้
ดูห่วงยางที่เราเลยที่เป็นโต
เพราะว่า
เป็นโตแล้วมันไหล
ตัวนี้ออกสื่อไม่ได้นะตัวนี้
อย่าลืมนะนอนหนู
ดูด
77นะคะนอนหนู77เท่ากับ2 นะคะโปรโมชั่นอยาก้ให้สวัสดีนะพี่
โอ้ยอยากเห็นสัสๆเด
โจะโจะ
ชัยค่ะ
เจ้าพนัง
โจะ
สวัสดีนะพี่ชัย
เออ
พี่
ค่ะ
โจแล้ว
เจ้าพนังข้างข่อยมันแล้วชอบกัน
ค่าคันเท่าไหร่คะเราเช่าแพคืนละ 2,500 นะคะแล้วก็ค่าคันคันละ300 บาทค่ะนะ
350ครับ
350 นะคะ 350นานาทักสอบถามเพจก็ได้นะคะจะมีรายละเอียดยืดยาวให้เลยอยู่ใกล้ๆพอได้ไปบ้างใช่ไหมนะราทิพย์อยู่ไหนเอ่ยเจ้ามากับเต๊ะเต่าเต๊ะยังไปโทร
ข้างนอก250
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะ นภารกรพารากร
อีกแล้วเป็นติดภาษาอังกฤษใช่ไหม
พารากอนสยามพารากอนนี่เด้ผ่าไหมนี่
เออ
อุ้
ไหนของเขา
ยสาย
ตรงนี้เนี่ย
ใหม่ๆนะ
สะของ
หายไปแล้ว2 ผืนอ่ะ
ดูเสื้อผ้าตอนนี้นะครับ เละมาก
นินพัดตกตะกร้อหน้าดินได้ค่ะผสมกับอะไรเธอ
ขนมปังนะครับ
ขนมปังได้นะคะเราก็คือเพิ่มแค่นินพัดนะคะ เข้าไปนะมันก็เป็นสูตรที่นานาเคยตกลองเอาไปเพิ่มดูหัวเชื้อก็สามารถได้เราก็เคยตกตะกร้อหน้าดินอยู่นะเคยไปพองไปอะไรอยู่เนี่ยริมคลองริมอะไรเนี่ย พิมพ์นอนหนู2อยู่หาดใหญ่ป้าดไก่ยูนะทะเลทิพย์ไก่อยู่จ้า อันนี้แพ 12 นะคะรอบที่แล้วมาแพ13วันนี้อยากได้แพเดิมอยากมาลองว่า
วัดผ่านกล้อง ขอจุ
ปืดลูกพี่ตัวครับ
ยัง
ปืด
ตือถอดแล้วยัง
โอ้
นี่
ย
จะว่าตาย
ได้
จะบ้าตาย
อาการทุ่น
ใจดีมากขอบคุณมากเลยนะคะนานามันหมานทุกท่านเลยนะคะแดงเดือดดอเด็ก77นะคะดอเด็ก77นะคะ
อากาศรุด
เกินไป
ราคา 77 บาทตอนนี้บอกนะเนียมโชว์ไซส์ปลาหน่อย เขาให้ตกหลิวไหมครับให้ตกค่ะถ้าแพเก่า แพเก่าให้ตกลองสอบถามทางรีสอร์ทก็ได้
เกินไปอยู่นะอาการทุ่นเนี่ยเกินไปอยู่นะ
ไปไหนวะ ไซส์ไหน
ตอนนี้น่าจะ 7 ขีด
ตอนนี้เป็นไซส์
8 ขีด
7 ขีดแต่ว่าเมื่อตอนกลางวันอ่ะมันไซส์โลนะ
มีแต่โบโบครับ
ไซส์นี้นะ
ตอนกลางวันเป็นปลาเก๋า
อยากเห็นปลาแดงปลาแดงอยู่ในกระชังค่ะ
มี ปลาแดงอยู่ในกระชังเกือบ2 โลครับได้ตัวหนึ่ง
ตัวละเกือบ 2 โลนะคะ
2 ตัวเกือบ2 โล
หมันจัดคนแรกขอบคุณค่ะไปบ่อยอยู่ครับแต่ตกหมายนอกใช่ไหมลองมาจองแพ แต่ว่าเราอยู่แพไม่ใช่แพเดิมนะแพเดิมตอนนั้นแพ 12ตอนนี้อยู่แพ12นะคะว่าติโทษสั่งน้ำเก๊กห้วยตัวนี้ก็คือระบอก
ไม่ว่า อากาศไม่ค่อยออกไม่ค่อย
ปิดแล้วจะปิดแล้ว
เอาไม่ได้กิน ไม่ได้จิบอันนี้นะคะ ไซส์นี้นะช่วงเย็นนะคนละไซส์แล้วนะ
โหแสงจะหมดแล้ว
แสงจะหมดนะคะ
จะไม่ได้คลิปซูมแล้ว
เห็นบ่ล่ะไอ้
เห็นอยู่ตอนนี้
นะคะสายตาบ่ค่อยดีเดี๋ยวบอกเอาเด้อล่ะเด้อ
ให้บอกว่า
บอกกันวัดเอาเด้อไปเห็นทู
วัดเลยวัดเลย
ยังเห็น
มันต่อ
แพที่
อยู่
อีหลีไม่ได้โกหกนี่แหละ
12ค่ะ กติกคนกลาง
เอาวัดวัดวัด
วัดเหมีย
เออ
โอ้ยบอกกันวัดเอ
มือไม่ได้โกหกได้อยู่นี่
บอกผ่านดูผ่านกล้อง
า กติกคนกลางเรามีไหม40 ลิตรเหลืออยู่ไม่ใช่หรอ
เหลือหนึ่งใบ
เหลือ1 ใบครับ
เหลือ1ใบสุดท้ายนะคะ
3,200
3,200 บาทส่งฟรีใครรับพิมพ์มาเดี๋ยว ใครรับทักแชทเพจเลยเหลืออันเดียวค่ะ 3,200 ส่งฟรีนะคะเพราะว่า ค่าแต่ตกปลาเลยนะเพราะมีเวลาไปขายของ <laughs> ทุนกับประเดี๋ยวเฮ็ด
ตั้งต้นกับนั่งอยู่นี่เด้อ
ลูกค้าเลยสิกินหัวแล้วตอนนี้ โอ้ย แสงใกล้หมดแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจฝากกดติดตามเพจเหยื่อตกปลา
โอ้หนุนหนุน
NE ด้วยนะคะ ร้านเราอยากไปเดสนะเจ้าบ่มา นั่ม เจ้าบ่มานั่มอ่ะเนาะ แอดสวยไหมครับแอดมินอยู่ที่นี่หรอคะไม่รู้เหมือนกันน่าจะสวยสำหรับนานานะคะ ได้กี่หางแล้ว อันนี้
โอ้โหสุดสุด
โอ้ได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวรอติดตามนะคะนานะ
เป็ดเป็ด
ก็ต้องวัดลงพี่รอยกหลวด
มันยกเลย
ใช้เบ็ด
นับหนึ่งหอดสิบเลยเจ้าเก็บ
ของน้าเอ็มนะคะที่วัดอยู่คือ
มันลงไปฉวยกินเลย
แม่นเจ้านับหนึ่งหอดสิบเลยเจ้า
0.5 ฉันบอกเฮี้ยงเหรอ
คาบ
ยกขึ้นเวทขึ้นมาเลย
ลูกค้าแค่อื่นขอสีล่ำค่ามาบอก
คาบ เอาไปนี่
0.5 นะคะนะสีมือชัยนะคะ เป็นเบ็ด
โอ้โหโอ้
ของเบ็ดนะคะ ได้บอ
สิปล่อยดิเจ้า
อยากไปวะ
ถึงกระช่างกระช่างเด็กเราต่อยห้องว่ะ
มันใช้ 63 มันค่อนข้างจะตักยากนะคะนะ
น้องเวทเราต่อยห้องว่ะ
นะคะ น่าจะสวยนะคะนะเก่าไม่รู้เหมือนกัน
พ่อเก็บไว้วัดตอนเย็น
เออเราเก็บแห้งว่ะ
เห็นน้าเนมกับเน็กกี้ไปแซว
เฮานะเป็นคนหยัดกอง
แอดมินที่นี่สวยทุกคนนะคะ ตก54กินไหม
ไม่เคยลอง
กินไหม
ไม่เคยลองครับ
ไม่เคยลองค่ะเราใช้63เลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลา บ้านหลังที่3หรือเปล่าแพ12ค่ะ คันนั้นนี่มังกรแดงไหมคะไม่ค่ะ ตัวนี้ นะคะ
ดับแดงครับ
ไม่ใช่นะคะ ดาบแดงนะคะ
ดับแดงแต่ว่าจะสั่งมาขายพอดีเขาเรียกผลิตอีกแล้ว
เขาสเวียต ดีปะคะของเวเนม ตอนนี้ได้ปลาประมาณกี่โลแล้ว
รอดูพรุ่งนี้นะครับผม
รอติดตามพรุ่งนี้นะคะนะเพราะเราจะเล่น เข้าสีเหลี่ยมไทยหนาเพจ นะคะ
ตอนนี้น่าจะ
ไม่รู้ว่าได้เยอะไหมแต่เอากระชังลงน้ำ4ใบ
กระชัง4ใบนะรอดูไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจเอาไปจุ่มคนนั้นคนนี้อย่างนี้แหม สวัสดีค่ะนะที่เราอยู่สวัสดีค่ะเจ้เจ้เจ้
กรอบ
อะไรนะครับ
เหยื่อขาย
ไม่มีเลยครับ
เหยื่อ
ตอนนี้ไม่พอเลยพี่ตก3 คนใส่เยอะมาก
ไม่พอตกเหมือนกันครับ โอ้โห
ค่ะพี่
ครับ
ดีไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวเอาไปให้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ
พี่ เอาป่าให้เราไปเขาทำไม
อะไรนะคะ
อะไรครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
แบ่งปันครับแบ่งปัน
เดี๋ยวแบ่งไปนะคะหนูไลฟ์สดแป๊บนึงนะคะ
เอาไปลองเลยให้ไปลอง
เดี๋ยวเดินไปให้
ครับ
ค่ะ ผมอยู่แพ13ติดกันเลย
เอาโอเคดูนี่ต่อ
และทีละยุ เดี๋ยวเอาไปให้นะคะ
นี่อย่างก่อน
เล่าเวลาที่เราอยู่เสีย ตกแบบไหนตก balance นะคะ ตก balance นะแล้วตกนิ้วบ่
เดี๋ยวเราก็มี
โอเค ตก balance นะคะนะ อยู่แค่เสียงดังไหมคะ พยายามจะพูดเข้ากับรถ เดี๋ยวเอาไหม แอดมิน
15แพน้ำลึกมาก
สีส้มกับแดงเดือดผสมด้วยกัน ได้ไหมครับหรือคนละสูตรได้ค่ะนะแล้วแต่
ได้ครับ
mix and match เอาเลยค่ะมันคนละ ก็คือบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันอย่างนี้ค่ะนะลองต้องลอง ตอนนี้โปร77ยังเหลืออยู่นะ เหยื่อเย็นตรงนี้เหลือซองสุดท้าย แค่12.3ข้อดีสุดน้ำกำลังสูงใช่ไหม11ก็เห็นว่าดีนะ14ก็ดีนะนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูเพจก็ได้ว่าเขาส่งงานว่าเป็นยังไงนะคะ เข้าไปดูที่เพจใช้ตัวเบ็ดเบอร์ของน้าเนม 0.5 ค่ะ หรือคนอื่นก็น่าจะ 0.8 นะ
คนอื่นก็ 0.5 หมดครับ
0.5 หมดปลานิลนะคะตกปลานิล ไม่ใช้ น้าเนียมได้วัดเอาสองมือแล้วค่ะตอนนี้ข้อมือเคล็ดแล้วนะคะ เพราะว่าขอมือพอดีตกปลาหลาย
บ่ค่อยเฮียดู
ก็เงี้ยดู
ทอยเหยื่อบ่อย
เออป่าว่าได้กิน
เมื่อไหร่วัดป่าไว้ได้ซอยเหยื่อ
ว่าได้วัดป่าไว้
ได้บ่
ถึงวันที่ต้องกลับบ้านแล้วครับนะแล้วก็มาดูผลงานกันครับ
1 2 1 2ไอ้เท้า อู้กระชังแรกครับ
ล้วนเลยนะคะ
วันนี้เล่นนินล้วนๆเลย พี่มาทางนี้บอกเลย
ตอนเช้ามาถึง
ดูสี
1 2เอ้ย เอ้ยเท้าเท้า เออ มาครับ
แน่นๆเลย
NE 3 คันนะคะ ชิงหลิวนะคะ ชิงหลิวแบบ
ตกหลิวครับ
หลิวล้วนล้วน
ล้วนเลยค่ะ
หลิวล้วน3 คันนะ
ใช่ หลิวล้วนนะคะ
วัน
ตอนนี้ไม่ได้ตกเลยครับวันนี้ไม่ตกเลย
เช้านี้ไม่ได้ตกเลยครับผม
พี่
ปลาทั้งหมดประมาณ 200 โลครับนะ งานนี้ทั้งแจกทั้งแถมเลยครับ
เป็นไงครับโซเวอร์
โอ้โห แขนขาดครับแขนขาด
โอ้โหแบบเหนื่อยมากเลย
เป็นไงครับน้าเนมทริปนี้
เหนื่อยมากครับวันนี้ <laughs> ทริปนี้นะเหนื่อยมากเลย
กลับไปทำงาน
ครับ
กลับไปสู้งานต่อนะฮะ
กลับไปทำงานนะคะแล้วก็ไปลุยกทมอีกโอ้โหเหนื่อย
มื้อนก็จะไปสวดสไว้แล้วนะว่าตูคุณกลับไปหอดตกไฟอีกแล้วเด้อ
โอ้